สวัสดีค่ะ โอไฮโอโกไซมัส ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Traveling with Science เพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบๆตัวเราค่ะ หลังจากที่เมื่อวานค่ะ น้องแพมได้พูดคุยกับพี่ออฟเจ้าของร้าน Suzuran Sushi จนได้รู้ถึงความเป็นมาของร้านที่น่าสนใจ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่น รวมถึงวัตถุดิบปรุงอาหารที่สดใหม่ เช่นปลาที่มาจากการตก อีกทั้งพี่ออฟก็ยังได้สอนน้องแพมทำซูชิแสนอร่อย โดยบอกเคล็ดลับแบบหมดเปลือกกันไปแล้ว ในวันนี้ใครที่ชื่นชอบอาหารญี่ปุ่นต้องติดตามชมให้ได้ค่ะ เพราะน้องแพมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเมนูสุดอร่อยของ Suzuran Sushi กันต่อ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปพบกับน้องแพมกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อวานนะคะแพมได้พูดคุยกับพี่ออฟนะคะได้เห็นการทำซูชิแบบใกล้ชิดแล้วก็ได้ชิมซูชิอร่อยๆจากฝีมือพี่ออฟกันไปแล้วนะคะวันนี้ค่ะใครที่อยากพบกับเมนูเด็ดๆของที่นี่นะคะได้พบกันแน่นอนนะคะเพราะวันนี้แพมจะจัดหนักจัดเต็มค่ะแต่ว่าตอนนี้แพมยังสั่งเมนูไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าต้องรอหนุ่มยากุซ่านะคะมาช่วยสั่งค่ะเอ๊ะไม่รู้ว่าเขาไปไหนนะคะเลยเวลานัดไปแล้วนะเนี่ยยังไม่มาเลย วิตอนนี้เขามาแล้วค่ะ นี่อยู่นี่มานี่แล้ว
โอ้
เป็นไงคะหนุ่มยากุซ่าที่แพมได้บอกไว้นะคะน้องท็อปนั่นเองค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
ท็อปคะทำไมต้องแบบแต่งตัวอะไรขนาดนี้คะเนี่ย
อ้าวก็วันนี้เห็นพี่แพมบอกว่าจะพาท็อปมาร้านอาหารญี่ปุ่น
อ่ะฮะ
ท็อปก็เลยต้องแต่งตัวให้เข้ากับธีมหน่อยเป็นแบบยากุซ่าในญี่ปุ่นไง
อ๋อคือให้เข้ากับชื่อร้านใช่ไหม
Yes
อือหือเอาล่ะเดี๋ยวเราสั่งเมนูกันเลยดีกว่าไหมรอมานานแล้วเนี่ย
โอ้ใจดีจริงๆรีบด้วยเลี้ยงด้วยใช่ไหม
เปล่าตัวใครตัวมันไม่ใช่
โหเดี๋ยวสั่งเมนูกันเลยดีกว่าพี่แพม
พี่ออฟค่ะหนูรบกวนขอเมนูสั่งอาหารหน่อยนะคะ
ครับผม
โอ้โหเมนูมาแล้วครับขอบคุณครับ
ค่ะก็จะสั่งเมนูเดี๋ยวแนะนำก่อนอันนี้พี่ออฟเชฟเจ้าของร้านค่ะ
อ๋อพี่ออฟสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ฝากัเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
บ ครับผม
ส่วนอันนี้น้องท็อปนะคะเป็นพิธีกรคู่กับแพมในรายการค่ะ
ครับ
ครับผมอ่าพี่แพมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องท็อปค่ะจะสั่งเมนูอีกด้านหนึ่งนะคะ
พี่แพมตามหลังกินเขาต้องเล่นก่อนดิ
จริงเหรอ
โอ้โห อ่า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 
นี่ทันไงอ่ะเอาสั่งอะไรดีอ่ะให้เลือกก่อนเลย
โอ้โหนี่เมนูนี่หนากว่ารายงานท็อปอีกนะฮะเนี่ย จะบอกว่าของกินเยอะมาก
ใช่อ่ะเดี๋ยวให้น้องท็อปเลือกไปก่อนส่วนพี่แพมมีเมนูในใจละแพมขอเป็นซาซิมิรวมนะคะแล้วก็ซุปมิโซะค่ะ
ครับผม ครับ
พี่ออฟครับเอ่อที่นี่มีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ
ถ้าเด็ดๆเดี๋ยวต้องให้ผมจัดให้เลยครับ
โอ้โห
โอ
ตื่น้เต้นเลยฮะ โอเคเลยพี่ออฟจัดมาให้ผมเลยครับ
ครับยินดีครับ
วันนี้นะคะรับรองว่าเต็มโต๊ะแน่นอนเพราะว่าพี่ออฟบอกแล้วว่าจัดหนักจัดเต็มให้เรา
อุ้ย ใช่ฮะ พี่ทำทำไมที่นี่มันหนาวหนาวไงไม่รู้อะ
อ๋อเหรอพี่ก็ว่าปกตินะ โอ้โห รู้แล้วทำไมถึงหนาวน้องท็อป
เอ้า
ติดติดติดกระดุมก็ได้ค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องยากุซ่าแล้วเนาะเดี๋ยวอาหารมันอาจจะตกลงไปข้างใน
ลืม โอ้ตายละ อนาจารมาตั้งนานไม่เผื่อเก็บกลับบ้านไงฮะใส่ตรงนี้เลย
อ๋ออันนี้คือทริคใช่ไหม
ใช่ครับ
มีกระเป๋าอยู่ข้างใน
ใช่ครับเรียบร้อยแล้วฮะ
เอ๊ะเรียบร้อยละ ขอบคุณค่ะ โอ้ยท็อป นี่คือซาซิมิรวมของพี่แพมค่ะน่าทานมา
โอ้ย โอ้
ก
โดนแย่งแน่
อื้อหือ สุดยอดมากๆเลยค่ะ
นี่
อุ้ยอันนี้ซุปมิโซะของพี่แพมเหมือนกัน
อันนี้กุ้งอบวุ้นเส้นป่ะฮะ
ไม่ใช่ค่ะนี่โอ้โหมาแบบถ้วยใหญ่มากเลย
นี่
อืมหอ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 ม
อ๋ออันนี้อะไรนะฮะ สลัด
อ่าอุ้ยอันนี้ก็เด็ดนี่เด็ดเด็ดมากเด็ดมาก
อ๋อ แซลมอนยำ
โอ้
โอ้ย
อ่า
โอ้โห อันนี้หมดยังครับเนี่ย
คือ ล้นแล้วอ่ะ
นี่เยอะขนาดนี้เราเปลี่ยนไปนั่งกินบนพื้นได้ไหม
จะบ้าเหรอ
โอ้โหบอกเลยว่าโต๊ะนี้
ญี่ปุ่นเขากินแบบบนโต๊ะ
ถ้าจะล้นเลยนะฮะพี่แพมโอ้โหไม่หมดไม่หมด
ยังไม่หมดยังมีอีกไหมคะ
พี่ไปนั่งกินในครัวเลยไหมหรือยังไง
เดี๋ยวนะคะ พี่ออฟไม่ได้ประชดเราใช่ไหมคะ
โอ้โห
โหแบบคือ เมนูเยอะแยะมากมายเลยโอ้ยังไม่จบยังไม่จบนี่ยังมีอีกนะคะ
โอ้โห
โอ
น้องหมดยังครับเนี่ย
้ หมดหรือยังคะ
เอาเรื่องน้ำจิ้ม
เหลือน้ำจิ้มเหลือน้ำจิ้มโอเคหมดแล้วนะคะหมดแล้ว